สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ฉุยซานสือและเจียงนานานนั้น จังหวะช้ากว่า แต่พวกเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น และปลดปล่อยวิญญาณยุทธของตน ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มโจมตีด้วยตัวเอง ฉุยซานสือไปหาเหอไช่โถ ในขณะที่เจียงนานนานซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเขา ด้วยโลเต่าเฉียนอูที่ปกป้องพวกเขา มันจึงไม่มีรอยแตก หรือช่องโหว่สำหรับอาวุธวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา แม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเร่งรีบ และเร่งรีบอย่างไม่น่าเชื่อ ประสบการณ์และระเบียบการต่อสู้ของเป้ยเป้ยและคนอื่นๆ ก็ถูกแสดงออกมาอย่างรวดเร็ว และทุกคนก็มุ่งหน้าไปหาเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุด หัวอีเฮาหัวเราะอย่างขมขื่นอยู่ภายในใจ เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศิษย์พี่ของเขา และนี่ไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณของเขาฟื้นคืนมา แค่ประมาณ 50% แต่พลังจิตวิญญาณของเขา แค่ประมาณ 3-40% และจิตวิญญาณที่สองของเขาก็ใช้การไม่ได้เลย นี่เป็นเพราะความสัมพันธ์ของเขากับเปยเปย เปยเปยเป็นเหมือนที่ปรึกษาและพี่ชายของเขาเสมอ อาจกล่าวได้ว่าหากปราศจากความเอาใจใส่และความช่วยเหลือของเปยเปย หัวอีเฮาก็คงไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้ได้ เมื่อเขามาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นครั้งแรก เขาเสียเปรียบในแง่ของความคิดของเขาแล้ว แม้ว่านี่จะเป็นเพียงการต่อสู้เพื่อมิตรภาพก็ตาม หัวอีเฮาปลดปล่อยจิตสืบค้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะที่เปยเปยพุ่งตรงมาที่เขา เขาเชื่อมต่อตัวเองกับเหอไช่โถ ในขณะที่เขาใช้เคลื่อนไหวดังเงาพราย เพื่อถอยหนีอย่างรวดเร็ว เพื่อพยายามทำให้ตัวเองห่างจากเปยเปย ประสบการณ์การต่อสู้ของเปยเปยนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักทาง และเขาก็คุ้นเคยกับเทคนิคลับอันยิ่งใหญ่ทั้งหกของสำนักทาง จุดเด่นที่สุดของเคลื่อนไหวดังเงาพรายคือ ความเปลี่ยนแปลงและไม่สามารถคาดเดาได้ ไม่มีจังหวะหรือรูปแบบที่จะใช้ประโยชน์ อย่างไรก็ตาม เปยเปยคุ้นเคยกับเทคนิคนี้ และดังนั้นจึงตระหนักถึงความเร็วของมัน เสียงฟ้าร้องดังสนั่นกึกก้องไปทั่วบริเวณกรงเล็บมังกรอสนีบาตกรงเล็บมังกรอสนีบาตขนาดมหึมา ได้พาดฟันออกไปผ่านท้องฟ้า และตรงไปยังร่างของหัวอีเฮาสายฟ้ายังไม่ทันได้สัมผัสตัวเขา แต่หัวอีเฮากลับรู้สึกได้ว่า ร่างกายของเขาเริ่มชาด้าน ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พลังวิญญาณของเป้ยเป้ยได้พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกครั้ง ความดุร้ายของกรงเล็บมังกรอัศนีบาทถูกเสริมพลังขึ้น และขอบเขตพลังของมันก็กว้างขวางกว่าเมื่อก่อน หวยเฮาวางมือเป็นวงกลมตรงหน้า และเนตรวิญญาณของเขาก็เปล่งประกาย สัมผัสวิญญาณของเขาพบจุดอ่อนของ มังกรอัศนีบาท มือซ้ายของเขาก่อตัวเป็นกระชาชกมังกร ในขณะที่มือขวาของเขาก่อตัวเป็นหัดยกลึกลับ ด้วยการสัมผัสและดึงเพียงครั้งเดียว เขาก็ผลักกรงเล็บมังกรอัศนีบาทออกไปด้านข้าง เปยเปยเหลือบมองไปที่ห้วยเฮาด้วยสีหน้าประหลาดใจ แต่เขาใช้เวลาที่ห้วยเฮาต้องหยุด และสกัดการกรงเล็บมังกรอัศนีบาท เพื่อลดระยะห่างระหว่างเขากับศิษย์น้องอย่างรวดเร็ว เขาคว้าไหล่ของห้วยเฮาไว้ ในขณะที่งอฝ่ามือตัวเองไปด้านใน ในขณะที่งอฝ่ามือตัวเองไปด้านใน และใช้ทักษะควบคุมกระชาชกมังกร ในด้านการฝึกฝนเป้ยเป้ยนั้น มีระดับเหนือกว่าห้วยเฮามากกว่า10ขั้น และพลังดึงดูดที่น่ากลัว ก็ผลักดันให้ห้วยเฮาต้องสะดุดล้มลง มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ห้วยเฮาจะป้องกันการโจมตีของกระชาชกมังกรของเป้ยเป้ยได้ในระดับสูงสุด และเขาก็ยังไม่สามารถเทียบกับเป้ยเป้ยได้ในด้านการฝึกฝน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการหลบการโจมตีนี้ถึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขา แม้ว่าจิตสืบค้นของเขาจะสามารถตรวจจับ และคาดเดาได้ก็ตาม ในที่สุดเหอชัยโถก็ได้แสดงด้านที่น่ากลัว และดุร้ายของเขาออกมา การใช้พลังงานในการต่อสู้ครั้งก่อนของเขาน้อยกว่าการต่อสู้ของฮุยเฮามากนัก เนื่องจากเขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณมากนัก ด้วยการนำทางจิตวิญญาณของฮั่วอีเฮา พลังวิญญาณของเขาฟื้นฟูขึ้นมาที่มากกว่า8 ใน 10 ส่วนแล้ว และเกราะป้องกันของเขาก็แสดงความเป็นใหญ่ในทุกทิศทาง เขาสามารถปราบปรามทั้งชุยซานเซอและเจียงนานๆได้ และทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ อาวุธวิญญาณป้อมปราการของเหอไช่โทนั้น เป็นตัวต่อต้านความสามารถของเจียงนานๆได้เป็นอย่างดี และมันยากที่จะโยนเขาออกไป เมื่อเขาหยั่งลากลงกับพื้น แต่ด้วยพรแห่งโชคชะตาก่อนหน้านี้ ที่เขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณ มันจึงหายไปอย่างสมบูรณ์ พลังของดวงตาแห่งโชคชะตา มีระยะเวลาที่จำกัด และด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขานั้น เขาสามารถใช้มันได้เพียงแค่3 นาที กรงเล็บสีทองเข้มพุ่งมาอีกครั้ง และเขาปะทะกับกรงเล็บมังกรอสนีบาตของเปยเปย เคร่ง เสียงโลหะกระทบกันดังก้อง เปยเปยรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกอย่างรุนแรง ห้าสายที่พุ่งทะลุผ่านแขนของเขา จากกรงเล็บที่แหลมคมทั้งห้า และพวกมันกำลังจะเจาะลึกไปในตัวเขา ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ เขารู้สึกประหลาดใจ และรีบปลดปล่อยกระแสสายฟ้าออกมาทันที และรีบปลดปล่อยกระแสพลังสายฟ้าออกมาทันที หวยเฮาก็ปลดปล่อยเกราะป้องกันวิญญาณระดับสองของเขาออกมาในเวลาเดียวกัน เกราะป้องกันวิญญาณของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆทันที แต่เขาก็สามารถป้องกันพลังอัมพาตของสายฟ้าอันทรงพลังได้ เกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็งได้ปล่อยผนึกน้ำแข็งที่เหมือนกับเพชรออกมาปกคลุมร่างกายของเขา และต้านทานสายฟ้าอันทรงพลังไว้ได้ ส่วนหัวอีเฮาก็ถูกผลักถอยไปหลายเมตร แต่เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ เปยเปยมองกรงเล็บมังกรของตัวเอง ด้วยความงุนงงอย่างมาก เขาพบว่าตรงปลายกรงเล็บแหลมคมของตัวเองนั้น มีรอยแตกบางๆอยู่ แม้ว่ารอยแตกเหล่านี้จะไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่กรงเล็บมังกรตรงแขนขวาของเขานั้น ก็เป็นจุดที่แข็งที่สุดบนร่างกายของเขา สายตาของเขาจับจ้องไปที่กรงเล็บสีทองเข้มของหัวอีเฮา ศิษย์น้อง นั่นกระดูกวิญญาณกรงเล็บสีทองเข้มของหมีกรงเล็บทองทมิฬใช่ไหม เปยเปยถามด้วยความประหลาดใจ หัวอีเฮาหัวเราะเบาๆ ฉลาดมากพี่ชาย เปยเปยยกนิ้วโป้งให้กับหัวอีเฮาด้วยมือซ้าย และพูดว่า ดีมาก แต่ทว่าข้าจะมอบทุกอย่างที่มีให้ เขาสังเกตเห็นว่า หัวอีเฮามีวงแหวนวิญญาณติดตัวอยู่3วง และเขาก็ไม่เคยดูถูกศิษย์น้องของเขา เขาคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า และโครงกระดูกของเป้ยเป้ยก็ทะลุขึ้น พร้อมกับเสียงที่ดังอย่างต่อเนื่อง โครงกระดูกของเขาใหญ่ขึ้น ขณะที่หัวของเขาสูงขึ้น ในขณะที่เนื้อหนังบนร่างของเขาปูดโปนกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีม่วงอมฟ้า และเส้นสายฟ้าที่เหมือนงู พุ่งไปทั่วร่างของเขา ราวกับตาข่ายสายฟ้า ทักษะวิญญาณที่3ของเขา อัศนีพิโรธ ได้รับการพัฒนาเช่นกัน หัวอีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานโน้มถ่วง มหาศาลที่เปยเปยแผ่ออกมา ตาข่ายสายฟ้าสีม่วงอมฟ้า ที่ดูดซับดูเหมือนว่า มันต้องการดูดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในตัวมันเอง และหลังจากนั้นก็ฉีกมันออกเป็นชิ้นๆ พลังงานน้ำแข็งขั้นสูงสุด ที่เขาฉีดใส่ร่างเปยเปยผ่านกรงเล็บจักรพรรดินีน้ำแข็ง และกรงเล็บสีทองเข้มของเขา ก็หายไปทันที หลังจากการระเบิดของอัศนีพิโรธ ความสามารถของเป้ยเป้ยนั้นสมกับฐานะของเขา ในฐานะผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ เขาคว้าจับกรงเล็บของฮวยเฮาได้อย่างง่ายดาย นี่คือกรงเล็บมังกรอสนีบาตอีกอันหนึ่ง แต่พลังการโจมตีครั้งนี้ แตกต่างจากครั้งก่อนอย่างมาก สายฟ้าสีม่วงอมฟ้าขนาดมหึมา ได้ก่อตัวเป็นกรงเล็บมังกรกว้าง3 เมตร และฟาดใส่หัวอีเฮากรงเล็บสายฟ้านี้มีพลังดึงดูดที่ทรงพลัง ราวกับว่าเปยเปยได้ผสาน ทักษะกระชาชกมังกร ไว้กับทักษะวิญญาณของเขา ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของหัวอีเฮาไม่สามารถดิ้นรนออกมาจากแรงดึงดูดที่น่ากลัวนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเผชิญหน้ากับมัน แสงสีม่วงทองสองประกาย ผ่านดวงตาของหัวอีเฮาแสงสีม่วงทองสองดวงส่องประกายจากดวงตาของหัวอีเฮาดวงตาของเปยเปยเป็นประกายขึ้นในเวลาเดียวกัน แสงสีม่วงสองประกายในดวงตาของเขา แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่า ดวงตาของเปยเปยนั้นเหมือนกับ มีวังวนสายฟ้าสองลูก พลังจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นปะทะกันอย่างรุนแรง และหัวของเปยเปยก็ถูกผลักให้ถอยไปเล็กน้อย ในขณะที่เขาเคลื่อนที่ไปด้านหน้า และหยุดชะงัก อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก นอกจากนี้ เขายังรู้วิธีใช้ เนตรปีศาจสีม่วง และยังคุ้นเคยกับความสามารถของห้วยเฮาเป็นอย่างมากด้วย จะไม่ให้เขาเตรียมพร้อมรับมือกับ กระบวนท่าหลักของศิษย์น้องได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม จิตจู่โจมของหัวอีเฮาทำให้เปยเปยประหลาดใจ แม้ว่าแรงผลักดันของเขาจะถูกขัดขวาง แต่ความโกรธเกรี้ยวของเขาก็ยังไม่จบ กรงเล็บมังกรอสนีบาตของเขา มาถึงตรงหน้าของหัวอีเฮาแล้ว และพลังดูดอันมหาศาล ก็ทำให้หัวอีเฮาเสียสมดุลเล็กน้อย การใช้จ่ายมหาศาลในการต่อสู้กับสัตว์วิญญาณก่อนหน้านี้ ก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว หัวอีเฮาไม่มีพลังวิญญาณมากพอ ดังนั้นจึงไม่มีความสามารถน่าเกรงขาม อย่างเขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์และความพิโรธของจักรพรรดินีน้ำแข็ง จึงเป็นไปไม่ได้เลย ดวงตาแห่งโชคชะตาเองก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน ทักษะวิญญาณที่สามของเขา นั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แต่มันเป็นทักษะวิญญาณหมื่นปี และใช้พลังวิญญาณไปมาก ก่อนหน้านี้เขาดูรุ่งโรจน์และน่าเกรงขามมาก หัวอีเฮาสูดลมหายใจลึกๆ และเขาก็เกินความคาดหมายของทุกคน ในการตัดสินใจโจมตีในครั้งนี้ ใช่แล้ว เขาไม่มีทักษะวิญญาณใด ๆ ที่จะป้องกันตัวเองในขณะที่เขาโขดร่างกายให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ก่อนที่เขาจะถูกโจมตีโดยตรงของกรงเล็บมังกรอสนีบาต เปยเปยไม่สามารถควบคุมทักษะนี้ได้นานนัก เนื่องจากผลกระทบของจิตจู่โจม ดังนั้นหัวอีเฮาจึงได้รับการโจมตีโดยตรง จากพลังดั้งเดิมของกรงเล็บมังกรอสนีบาตหลังจากที่มันถูกเสริมด้วยอัศนีพิโรธ กรงเล็บสายฟ้าขนาดใหญ่ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว และกักขังร่างของหัวอีเฮาไว้ในแนวยิง ม่านพลังวิญญาณของหัวอีเฮาถูกเปิดใช้งาน แต่มันก็แตกเป็นชิ้นๆทันที และแม้แต่ชิ้นส่วนดั้งเดิม ก็แตกเป็นชิ้นๆ ร่างกายของผู้ใช้งานตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ สายฟ้าพุ่งกระจายไปทั่วร่างกายของเขา และผนึกน้ำแข็งที่เกิดขึ้นจากเกราะจักรพรรดินีน้ำแข็ง ก็ได้ระเบิดกลายเป็นชั้นหมอกน้ำแข็ง ที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ร่างกายของเขาไม่ได้ถูกสายฟ้าช็อต แต่มันกลับสั่นไหวบิดเบี้ยว และล้มลงกับพื้น การโจมตีในครั้งนี้ได้ทำให้พลังป้องกันของผู้ใช้งานล้มเหลว เหอชัยโถเองก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดี ในอีกด้านหนึ่งเช่นกัน อาวุธวิญญาณป้อมปราการของเขา สามารถรั้งเจียงนานๆไว้ได้ แต่ความสามารถในการป้องกันของชุยซานซือก็ตอบโต้เขาเช่นกัน การถล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ชุยซานซือและเจียงนานนานไม่สามารถรุกคืบได้ แต่การใช้อาวุธวิญญาณป้อมปราการนั้น ก็กินพลังมากเกินไป ชุยซานซือพุ่งไปด้านหน้าพร้อมกับเจียงนานนานระหว่างการโจมตีของเหอไช่โถ และในที่สุดเขาก็พบโอกาส และกระแทกร่างของเหอไช่โถ การตัดสินใจของเหอไช่โถนั้นน่าตลกเล็กน้อย เขาตระหนักได้ว่าเขาจะพังทลาย ดังนั้นเขาจึงปล่อยเกราะป้องกันวิญญาณระดับ4ของเขาออกมา ในขณะที่ถอนอาวุธวิญญาณป้อมปราการของเขา อาวุธวิญญาณของเขานั้นอ่อนแอมาก และหากโล่ของเต่าเฉียนอูปะทะกับเขาโดยตรง โล่ของเขาส่วนใหญ่จะต้องเสียหาย ซึ่งเขาจะทนได้อย่างไร นี่เป็นเพียงแค่การประเมิน ในที่สุดเจียงนานนานก็กระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเหอไช่โถ เหอไช่โถยกมือทั้งสองขึ้นในอากาศ เพื่อส่งสัญญาณว่า เขาต้องการยอมจำนน การแสดงออกของเซียนหลินเออดูบูดบึ้งเล็กน้อย นางรู้ว่าการประเมินอย่างกระทันหันของนาง ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิญญาจารย์คือวิญญาจารย์ และเจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์ก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตั้งแต่แรก ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่พวกเขามี อย่างไรก็ตาม นี่หมายความว่านางยังไม่เห็นขีดจำกัดที่แท้จริงของเด็กทั้งสองคนนี้ ศิษย์น้องเป็นอะไรหรือไม่ เปยเปยรีบเดินมาหาหัวอีเฮาเพื่อจะช่วยพยุงเขา แต่หัวอีเฮาพลิกตัวไปมาบนพื้น แล้วใช้มือขวาปล่อยกรงเล็บสีทองเข้มออกมา การโจมตีนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เปยเปยแต่ฟาดไปอีกด้านหนึ่งกรงเล็บสีทองเข้มระเบิดแสงสีทองเข้มขนาดมหึมา กรงเล็บขนาดยักษ์ยาว3 เมตร พุ่งทะลุท้องฟ้า และกระแทกพื้นอย่างรุนแรง จนเกิดเป็นรอยลึก5 รอย ศิษย์พี่ อย่าประมาทเลย หัวอีเฮายิ้มและลุกขึ้นยืน แม้ว่าเขาจะดูสกปรกและดูน่าสมเพชจากการถูกฟ้าผ่า แต่ก็ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก ความสามารถในการป้องกันของเกราะจักรพรรดินีน้ำแข็งนั้นยังคงน่ากลัว และกรงเล็บมังกรอสนีบาตก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเปยเปย จึงทำได้แค่ทำให้เขาชา แน่นอนว่าหัวอีเฮายังคงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ ถ้าเปยเปยต่อด้วยการโจมตีอีกครั้ง ชีวิตของเขาจะต้องตกอยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตาม เขาใช้การกระทำเพื่อบอกพี่ชายของเขาว่า เขาไม่สามารถประมาทได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เปยเปยมีสีหน้าประหลาดใจ นี่ต้องเป็นกรงเล็บสีทองเข้มของหมีกรงเล็บทองทมิฬเวอร์ชั่นสมบูรณ์แน่ๆ เจ้าโชคดีมาก ศิษย์น้อง เปยเปยคุ้นเคยกับกรงเล็บของหมีกรงเล็บทองคำทมิฬเป็นอย่างดี เนื่องจากเขาชอบกระดูกวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับกรงเล็บ เขาต้องการติดกระดูกวิญญาณแขนขวา ที่เหมาะสมกับตัวเองมาโดยตลอด แต่ก็ทำไม่ได้ หัวอีเฮาหัวเราะและกล่าวว่า พี่ชาย นี่เป็นหนึ่งในผลงานของข้า จากการสำรวจไปยายชิงโต ค่าใช้จ่ายของข้าในระหว่างการประเมินสัตว์วิญญาณนั้นมากเกินไป ไม่งั้นข้าคงให้ท่านได้ลิ้มรสทักษะวิญญาณที่3ของข้าไปแล้ว การประเมินสิ้นสุดลงแล้ว แม้ว่ามันจะดูยุ่งยากเล็กน้อย แต่เซียนลินเออ เฉียนตัวตัว และฟานวี ก็ยังคงชื่นชมห้วยอีเฮาแผนการสุดยอดนักรบ ที่ถูกเสนอมาเป็นเวลานาน แต่นี่เป็นการทดลองครั้งแรก แม้ว่าผลการประเมินจะต่ำกว่าที่คาดไว้เล็กน้อย แต่อารมณ์ของเซียนลินเอ๋อก็ยังดีอยู่ หลังจากที่นางขมวดคิ้วสักครู่ การแสดงความกล้าหาญที่รอบด้าน และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของฮุยเฮาจะมีผลกระตุ้นให้เกิดผลกระทบอย่างไม่ต้องสงสัย ในแผนการสุดยอดนักรบทั้งหมด เอาล่ะ เจ้าสามคนกลับไปได้แล้ว เซียนลินเอ๋อพูดกับเป้ยเป้ยและอีกสองคน โดยสีหน้าไร้อารมณ์ฉีซานซือหัวเราะและกล่าวว่า ผู้อำนวยการเซียน เกี่ยวกับความยากในการประเมินลานด้านในของเรา ท่านคิดว่าอย่างไร เซียนหลินเออตะคอก ลดอะไร พวกเจ้าทุ่มสุดตัวหรือไง เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าการประเมินหรือ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการแสดงให้เราดู ไปซะ อย่าทำให้ข้าโกรธ เออ ฉุยซานซือเหลือบมองไปที่เปยเปย แต่เปยเปยดูเหมือนว่าเขาจะไม่เห็นสีหน้าของฉุยซานซือ ใครจะเลือกช่วงเวลาเช่นนี้ เพื่อเชิญคนดูถูกกัน พวกเราควรจะไปกันตอนกลางคืน ถ้าหากมีเวลาว่าง เปยเปยกล่าวทักทายห้วยเฮากับเหอไช่โท ก่อนที่เขาจะรีบออกไป พร้อมกับฉุยซานซือและเจียงนานนานเซียนหลินเอ๋อกระตุกมุมปากและพูดว่า
เจ้าคิดว่าเจ้าจะมีเวลางั้นหรือ
ข้าจะบอกความจริงกับเจ้านะ เมื่อแผนการสุดยอดนักรบเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ พวกเจ้าจะไม่มีเวลาให้ตัวเองอีกต่อไป จากนี้ไปชีวิตของเจ้าจะวุ่นวายอย่างไม่น่าเชื่อ นางตั้งใจเน้นที่คำสุดท้าย และทั้งหัวอีเฮาและเหอไช่โท ต่างก็รู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาเต้นแรงขณะที่ฟัง ความเป็นจริงพิสูจน์แล้วว่าเซียนลินเอ๋อไม่ได้โกหก เมื่อการประเมินเสร็จสิ้น ผู้อำนวยการทั้งสอง และฟานวีก็พาพวกเขาทั้งสองกลับไป ที่พื้นที่ทดสอบอาวุธวิญญาณทันที พวกเขาไม่ได้ให้เวลาหัวอีเฮาหรือเหอไช่โท ในการทำสมาธิ เพื่อที่พวกเขาจะได้ฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขาอย่างรวดเร็ว และอาจารย์คนใหม่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา อาจารย์คนนี้ดูดีและผอมเพรียว และมีเสน่ห์ดึงดูดของผู้หญิง อย่างไรก็ตาม เขามีหนวดเคราและมีผมยาวเต็มใบหน้า รูปร่างหน้าตาของเขาดูน่าตกใจเล็กน้อย เซียนหลินเอ๋อกล่าว ข้าขอแนะนำให้เจ้าทั้งสองคนรู้จัก นี่คืออาจารย์เกาเซิง และเขาได้รับผิดชอบในการแนะนำพวกเจ้า ในศิลปะการแต่งหน้า และศิลปะการปกปิดตัวตน เรียนรู้จากเขาซะ เหอชัยโถพึมพำอย่างน่าสงสาร ท่านผู้อำนวยการเซียน ท่านให้เราพักสักครู่ก่อนที่จะเรียนต่อได้ไหม เราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยวิธีนี้ เราใช้พลังวิญญาณมากเกินไป เซียนหลินเออตะคอก นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ข้าจะได้ยินเจ้าคร่ำครวญ ทุกนาทีของเจ้ามีคุณค่า เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณ เพื่อเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้า และศิลปะการปกปิด เจ้าจะฟื้นฟูพลังวิญญาณของเจ้าเองตามธรรมชาติ ในระหว่างกระบวนการ เริ่มเลย อาจารย์เกา ฟานอี เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ เพื่อเฝ้าติดตามพวกเขา หากพวกเขาอู้แม้แต่น้อย ฮึม เกาเซิงเดินอย่างสง่างามไปหาทั้งสองคน และทำท่าทางชูชันด้วยมือขวา เขาพูดเบาๆว่า นักเรียนของข้าทั้งสองคน พวกเจ้าจะได้เรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้า และการปกปิดตัว จากข้าเป็นเวลา1 ปีเต็ม ตั้งแต่วันนี้ อ๋อใช่ หัวอีเฮาจะใช้เวลาเรียนศิลปะการแต่งหน้าน้อยลงหน่อย พวกเจ้าจะได้เรียนการสอน4 วิชาเป็นเวลาประมาณ1 เดือน และสิ่งที่เจ้าต้องทำคือ เรียนรู้เพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม เจ้าจะต้องเรียนรู้ศิลปะการปกปิดตัวอย่างสมบูรณ์ เสียงที่ไพเราะและนุ่มนวลของอาจารย์คนนี้ทำให้ฮวยอีเฮาและเหอไช่โทขนลุก พวกเขาอยากจะเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณมากกว่า ฟังอาจารย์เกาพูด กล้ามเนื้อใบหน้าของฟานอุยกระตุกเบาๆ ไม่ไกลจากพวกเขาเช่นกัน ถ้าเขาไม่รู้ว่าอาจารย์เกาเชี่ยวชาญในการแต่งหน้า และปกปิดใบหน้ามากเป็นพิเศษ เขาอาจจะตบหน้าอาจารย์เกาไปแล้ว แต่ตอนนี้เซียนลินเออและเฉียนตัวตัวก็หายตัวไปแล้ว เกาเซิงหัวเราะคิกคักเหมือนผู้หญิง และหันไปรอบๆ เมื่อเขาหันหลังกลับ ทั้งเหอไชโถและหัวอีเฮาต่างก็รู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างขึ้น หนวดเคราขนาดใหญ่บนใบหน้าของเกาเชิงหายไป และใบหน้าที่งดงามก็ปรากฏต่อหน้าทั้งสองคน รูปลักษณ์นี้เหมาะสมกับกรอบหน้าที่ดูเป็นผู้หญิง และสง่างามของเขามากขึ้น เกาเซิงใช้มือทั้งสองตบหน้าอกของเขาเอง หัวอีเฮาและเหอไช่โถมองดูดวงตาที่เบิกกว้าง และขากรรไกรที่อ่อนนุ่ม และกลมสองอันที่พุ่งออกมาจากอกแบนๆของเกาเชิงในทันที ต้นขานั้นดูยืดหยุ่นและกระเด้งเล็กน้อย เขายกก้นขึ้นและก้นแบนๆของเขา ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก สะโพกของเขาค่อยๆยกขึ้น และเมื่อติดกับเขาสองลูก ที่ปรากฏบนหน้าอกของเขาก่อนหน้านี้ เขาก็กลายเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ เป็นอย่างไรบ้าง มันวิเศษมากเลยใช่ไหมล่ะ เกาเซิงพูดขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ห้วยเฮากับเหอไช่โทกำลังจมอยู่ในการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา และเขาก็ทำให้เด็กๆเหล่านี้หวาดกลัวอีกครั้ง เสียงที่ดูเป็นผู้หญิงและหัวเราะคิกคักของเกาเซิงในตอนแรก กลับกลายเป็นเสียงของชายที่แฝงไปด้วยเสน่ห์และเซ็กซี่ของชายหนุ่ม การจับคู่ของเสียงนี้ในรูปลักษณ์อันเย้ายวน และเซ็กซี่ของชายหนุ่มทำให้หัวอีเฮากลับรู้สึกราวกับว่า หัวใจของเขาเริ่มบิดเป็นปมเชือก แต่เขาก็ต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์เกาเซิง ได้ทิ้งความประทับใจอันแรงกล้าไว้ในใจของเขา เกาเซิงยิ้มและพูดว่า ทำให้ผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง โดยไม่มีช่องโหว่เลย นี่เป็นระดับที่สูงมากที่สุด ศิลปะการแต่งหน้าสามารถเปลี่ยนคนให้เป็นอะไรก็ได้ บางครั้งเจ้าสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์วิญญาณได้เลย ข้าจะบอกเคล็ดลับบางอย่างให้เจ้าฟังในวันนี้ ตัวอย่างเช่น วิธีเพิ่มหน้าอกของข้า เหมือนที่ข้าเพิ่งทำไป เออ เออ อาจารย์ไปสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยนะ ฟานอุ๋ยรีบลุกขึ้นยืนและพูด จากนั้นเขาก็หมุนตัวเดินออกไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย รอยยิ้มของเกาเซิงทำให้หัวอีเฮาและเหอไช่โถรู้สึกหวาดกลัวมาก เกาเซิงทรมานหัวอีเฮาและเหอไช่โถตลอดทางจนถึงเวลาอาหารกลางวัน เมื่อทั้งสองเดินออกมาจากพื้นที่ทดสอบ แม้แต่ดวงตาของพวกเขาก็ยังดูขาดความกระตือรือร้นเล็กน้อย การสอนของอาจารย์เกานั้นไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นคนพิเศษ ตั้งแต่ต้นจนจบ พวกเขาไม่รู้ว่าเสียงที่แท้จริงของอาจารย์คือเสียงอะไร และพวกเขาก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า รูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของอาจารย์เกานั้นเป็นอย่างไร เกาเซิงได้แสดงให้พวกเขาเห็นถึงความมหัศจรรย์ของศิลปะการแต่งหน้าในช่วงเวลากว่า1 ชั่วโมงที่ผ่านมา รูปลักษณ์ของเกาเซิงเปลี่ยนไป 11 ครั้งในระหว่างกระบวนการ และการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งก็รวดเร็วและว่องไวจนน่าเหลือเชื่อ วิชาปกปิดวิชานั้นต้องเรียนรู้ควบคู่ไปกับศิลปะการแต่งหน้า ทั้งหัวอีเฮาและเหอไช่โถก็ได้รับความรู้และข้อมูลที่หลากหลายมา แม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่บทเรียนเดียว อาจารย์เก่าได้ปรับร่างกายของพวกเขา และทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่แท้จริง เช่นการเปลี่ยนแปลง เกาเซิงทำการสอนเพียง เกาเซิงทำการสอนเพียงครึ่ง เกาเซิงทำการสอนเพียงหนึ่งครั้งในทุกสัปดาห์ แต่เขาบอกกับพวกเขาว่า เขาจะทำการประเมินตามวิชานี้ หากพวกเขาไม่สามารถผ่านการประเมินได้ เขาก็จะเปลี่ยนร่างพวกเขาให้กลายเป็นเสือโคร่ง เขาก็จะเปลี่ยนร่างพวกเขาให้กลายเป็นโครงร่างที่สง่างามดั้งเดิม ที่มีหนวดเครา และเขาก็จะกอดพวกเขาในขณะที่เดินเล่นรอบๆพลาซ่าแห่งยมโลก และมันจะเป็นรูปลักษณ์ที่มีหน้าอก และก้นที่กระฉับกระเฉง พร้อมกับเขาที่เต็มใบหน้า ความเร็วในการถ่ายทอดความรู้นั้น เร็วกว่าเมื่อก่อนมาก โดยเฉพาะกับฮั่วอีเฮาและฟานอุย โดยเฉพาะกับฮั่วอีเฮา ฟานอุยไม่สามารถยุ่งกับช่องว่าง2 ปีระหว่างฮั่วอีเฮาและเหอไช่โถในคาบเรียนช่วงบ่ายของเขาได้ และเริ่มบทเรียนของเขาโดยตรงจากอาวุธวิญญาณระดับ3ข้อมูลและความรู้ทุกประเภทที่เทียบได้กับปริมาตรของศิลปะการแต่งหน้าที่พวกเขาได้พบเป็นครั้งแรกในตอนเช้า ถูกนำมาใส่หัวของพวกเขา
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ